ตำนานรอกหมาป่า ถึก ทน ถูก เมื่อพูดถึงรอกตกปลาราคาเบาๆสบายกระเป๋า และเป็นขวัญใจนักตกปลาสายหน้าดินมาเนิ่นนาน หนึ่งในนั้นต้องยกให้รอกหมาป่า หรือ Line winder Wolf King Fishing Tackle เป็นบริษัทส่วนหนึ่งของเป่าเซียงกรุ๊ปก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก หรือ สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ปัจจุบันตั้งอยู่ที่เมืองไทจง ไต้หวัน และในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือพศ สองพันห้าร้อยสามสิบห้า บริษัทได้ขยายสาขาก่อตั้งขึ้นในเมืองตงกวน มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน โดยมีเป่ากัวฟิชชิ่งแท็กเกิลดำเนินธุรกิจหลักในตลาดส่งออก รอกหมาป่านั้นจริงๆแล้วมีชื่อว่า Wolf King ราชาแห่งหมาป่าก่อตั้งขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า หรือ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่มณฑลกวางตุ้ง ประเทศจีน โดยตลาดอุปกรณ์ในขณะนั้นมีความผันผวนเปลี่ยนแปลงและแข่งขันกันอย่างดุเดือด ทางบริษัทโดยผู้บริหารระดับสูงหลายสิบคน รวมตัวกันในห้องประชุมของกวางตุ้ง Wolf King Company และตัดสินใจเปิดตัวแบรนด์ใหม่ เข้าสู่การแข่งขันทางการตลาดในประเทศจีน โดยถกเถียงเรื่องชื่อสินค้า และยังหาข้อสรุปกับชื่อที่ต้องการไม่ได้ หลังจากครุ่นคิดอย่างลึกซึ้ง พนักงานขายคนหนึ่งก็ได้พูดออกมาสองคำว่า Wolf King คณะประชุมเห็นว่าเป็นชื่อที่ดี สง่างามและจดจำง่าย จึงตกลงใช้โลโก้เป็นราชาหมาป่า คู่กับอักษรอังกฤษว่า Line Winder ซึ่งมีความหมายในภาษาจีนว่ากงล้อหมุนวน ความหมายในภาษาอังกฤษนั้นเข้าใจง่าย แต่เป็นการยากที่จะแปลเป็นภาษาจีนโดยตรง แม้ว่าชื่อ Wolf King จะไม่เกี่ยวข้องโดยตรงกับรอก แต่มีการถอดเสียงเป็นภาษาจีน และการออกเสียงคล้ายกับ Wolf King โดยโลโก้ราชาหมาป่านั้นสื่อให้เห็นถึงสัตว์ที่ฉลาด ว่องไว อดทน และมีไหวพริบสูง การนำปรัชญาชีวิตของหมาป่าไปใช้กับกิจกรรมตกปลา จึงถือว่าเหมาะสมที่สุด ในเดือนสิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่นิทรรศการการตกปลาในพิพิธภัณฑ์การทหารปักกิ่ง แบรนด์ Wolf King ได้รับการแนะนำอย่างเป็นทางการสู่ตลาดด้วยรอก Wolf King Line Winder ในที่สุดพวกเขาก็เคาะประตูอีกบานหนึ่งของตลาดอุปกรณ์ตกปลาในประเทศสำเร็จหลังจากการประชาสัมพันธ์และส่งเสริมการขายมากกว่าหนึ่งปี ผลิตภัณฑ์ของ Wolf King ก็ค่อยๆได้รับการยอมรับจากเพื่อนนักตกปลา และแบรนด์ Wolf King ยังได้รับเลือกให้เป็นแบรนด์ที่มีชื่อเสียงจากสื่อมืออาชีพ และเพื่อนนักตกปลาในจีนหลายต่อหลายครั้ง รวมถึงรางวัลในงานต่างๆ เช่น ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก หรือพศ สองพั พันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับรางวัล Best Fishing Reel Design Award จากงาน ไอ แคท Fishing Tackle ในสหรัฐอเมริกา ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด หรือพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบ ได้รับรางวัลการต่อต้านการปลอมแปลงของสมาคมอุตสาหกรรมการตกปลาของจริง ที่ออกโดยสำนักกำกับดูแลด้านเทคนิคของรัฐในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด หรือพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ได้ผ่านการรับรองระบบคุณภาพสากล ไอ เอส โอ เก้าพันสอง โดยเป็นองค์กรแรกในอุตสาหกรรมอุปกรณ์ตกปลาของจีนที่ผ่านการรับรอง ไอ เอส โอ และในปีเดียวกันยังได้รับรางวัลไต้หวัน Excellence Award และหลังจากนั้นแบรนด์ Wolf King หรือหมาป่าที่เราคุ้นเคย ก็ได้พัฒนาสู่การผลิตอุปกรณ์ตกปลาแบบครบวงจร รอกตกปลาต่างๆ ทั้ง spinning baitcasting คันเบ็ด เอ็นตกปลา อุปกรณ์ปลายสายต่างๆ รวมไปถึงเสื้อผ้าตกปลาด้วย แน่นอนว่าผลิตภัณฑ์เหล่านี้ยังได้รับเสียงชื่นชมจากเพื่อนนักตกปลาอย่างเป็นเอกฉันท์ตามที่คาดเอาไว้ ด้วยการสนับสนุนจากเพื่อนนักตกปลาในจีน และประเทศต่างๆ Wolf King ได้รับการเลื่อนตำแหน่งให้เป็นแบรนด์อุปกรณ์ตกปลาที่รู้จักไปทั่วโลกโดยในปี สองพันสิบหก หรือ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีร้านแฟรนไชส์ Wolf King มากกว่า สองพันสามร้อย แห่งทั่วประเทศจีน และก่อตั้งคลับมากกว่า สามร้อย แห่ง ในบ้านเรานั้น รอกหมาป่าเป็นรอกตกปลาที่มีราคาถูก มือใหม่ และนักตกปลางบน้อยในสมัยนั้นสามารถเอื้อมถึงได้ อีกทั้งยังมีอะไหล่ให้บริการด้วย โดยรุ่นที่ถือว่าเป็นอมตะในกลุ่มผู้ใช้ ก็เช่น ซีรีส์ AFS SPARTACUS ATF D-MAx GLOBE เป็นต้น ส่วนคันเบ็ด เช่น กอริลล่า โซโรแม็ก ฮอริสัน X Dynamic เป็นต้น และอุปกรณ์ตกปลาหมาป่านั้นนำเข้าโดยบริษัท World Tackle Thailand สินค้าของแบรนด์หมาป่า หรือ Line winder ก็ยังได้รับความนิยมจากกลุ่มนักตกปลาทั้งหน้าใหม่และหน้าเก่า มาจนถึงปัจจุบัน ที่ไหนที่มีปลา ที่นั่นมี Line winder สวัสดีครับ